ครับ ก็ต้องสวัสดีเหล่าผู้การตัวแปบทั้งหลายด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Dmind Azur Lane Rookie นะครับผม หนึ่งวันนะครับใน Azur Lane เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ฉบับปี สองพันยี่สิบสาม นะ เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่แค่จะเออมาอัปเดตให้มันดูใหม่ขึ้นนะ เผื่อบางทีข้อมูลนู่นนี่นั่นมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันนะครับในแต่ละปีเนาะ ก็นะครับ เรามาเริ่มเลยดีกว่านะ อย่างแรกนะครับหนึ่งวันที่คุณเข้ามาเนี่ย คุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ login เช็คอินใช่ไหมอ่ะงั้นก็ปล่อย แล้วพอเช็คอินเสร็จเนี่ย เราไปเลยนะครับ ไปดูพวกน้ำมันเนี่ย รับอะไรได้ก็รับรับไปเลยนะครับ พยายามอย่าให้มันคาคลังนะ เพราะว่าถ้ามันคาคลังเนี่ยมันจะไม่รีนะครับ มันจะตันแค่นั้นนะ ถ้าสมมุติแบบว่าน้ำมันเราไม่ได้ตัน ยอดเงินเราไม่ได้ตันเนี่ยก็รีบๆกดรับมานะครับ แล้วก็ให้ตัว เกมเขาเนี่ยผลิตกันต่อไปนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเข้ามา คอมมิชชั่น เข้ามาปุ๊บเนี่ยอ่ะกดเข้าไปนะคอมมิชชั่นกดให้มันครบๆไป ไอตัวตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ หลังจากคุณออกเกมหรือว่าเออวันนั้นเนี่ยน่าจะไม่ได้เข้าเกมแล้ว หรือว่าจะนอนแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้กดทุกวันนะ กดให้มันรีอ่ะ ให้มันรีมาจะได้เจอ quest ที่มันให้คิวการันตีให้คิวบ่อยๆนะ คือเจอปุ๊บกดๆไปเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเหลือแบบว่าเออเราเข้ามาเล่นแค่ทำ quest รายวัน แล้วก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นสายดองรอกดกาชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำนะ เจอเมื่อไหร่ หรือว่ามันเสร็จว่างเมื่อไหร่เนี่ยให้กดๆไปเลยนะ เพราะยังไงน้ำมันเราเนี่ยมันรีให้ตลอดอยู่แล้วนะครับพันสองพันหนึ่งตรงเนี้ยไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวมันก็รีคืนให้นะครับ แล้วก็เนี่ยดูๆไปนะว่าไหนน่ากดก็ไปนะ พยายามเลือกอันที่มันมีคิ้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เออช่างมันนะครับ เพราะมันสุ่มออกนะ อย่างที่สอง อัพ skill เรือนะครับ เข้ามาเนี่ยคิดว่ากดก่อนนอนอะนะวันหนึ่งถ้าแบบว่าไม่ได้คั่งจัดๆนะ มันสิบหกชั่วโมงอะผมว่าวันหนึ่งมันน่าจะอัพได้สองอัพได้สองรอบแบบแบบบางทีเรานอนเราตื่นเรานอนเราตื่นเงี้ยเออบางทีมันก็ครบสิบหกชั่วโมงแล้วใช่ไหม ก็เออก็มากดกดอัพไปนะ มันจะได้คุ้มๆนะครับ แล้วก็ตัวแลบตัวแลบอันนี้ผม แล้วแต่คนละกันนะ เพราะว่าผู้เล่นใหม่บางทีเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินนะครับ เพราะว่าด่านฟาร์มเงินเนี่ยมันยังไปไม่ถึงนะ มันอยู่ต้อง map เก้า map ไกลๆเลยอะนะกว่าจะได้เงินแล้วคุ้ม ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าจะกดนะก็กด quest ฟ้าเล่นๆ เอาแบบว่า progress หรือวิจัยไปก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเงินเหลือเนี่ยอยากกดอะไรกดไปเลยนะ แล้วก็ยังไม่แนะนำให้กด quest ที่มันเป็นตัว H นะ ตัว H เนี่ยมันจะใช้คิวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่ใครที่มีคิวเยอะๆเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่ประสงค์ของท่านนะครับ อย่างต่อไปห้อง dorm อันนี้สำคัญมาก การปล่อยให้น้องๆหิวคือสิ่งที่ผู้การไม่ควรทำนะครับ เพราะงั้นเราควรมาเติมของกินให้น้องนะครับ อัดไปเถอะนะ ของกินมันรีให้เนี่ยก็จะยัดเข้าไปนะครับ เติม dorm ปุ๊บ อ่ะไปไหนต่อ เราไปที่สร้างเรือ ถ้าคุณแบบว่าอยากกดแค่เอา quest เนี่ย คุณไปกดตู้ light นะครับ เพราะว่าตู้ light เนี่ยมันจะเสียแค่หนึ่งคิวนะ แล้ว quest ที่มันต้องสร้างที่มันต้องกดสร้างเรือเนี่ย มันก็จะคืนคิวมาให้คุณหนึ่งอัน ก็เท่ากับว่าเหมือนกับคุณได้เรือฟรีทุกวันจากตู้ light อ่ะวันละหนึ่งลำนะ ต่อไปนะครับกิล ตรงนี้เข้าไปตรงโลจิสติกนะช่องสามถ้าไม่มีกิลเนี่ยมันก็จะมี guild public อยู่นี้นะ ก็มากดบริจาคนะ มันก็จะได้เหรียญกิลทำนู่นทำนี่นะครับ เพราะว่าเหรียญกิลเนี่ยสำคัญนะ มันต้องเอาไปแลกของนู่นนั่นเยอะ แล้วแล้วทรัพยากรในที่มันใช้เหรียญกิลแลกเนี่ย มันดีมากนะครับ หลายอย่างเลย แล้วก็ไปที่ไดอารี่ อันนี้คือแหล่งหาเงินของผู้เล่นใหม่เลยนะครับ นี่คือแหล่งหาเงินหลักๆของผู้เล่นใหม่เลยนะ ก็ผู้เล่นใหม่ถ้าเปิดมามันก็น่าจะมีแค่ quest แบบเนี้ยที่เปิดนะ เพราะว่าพวก quest ที่มัน tactical training เนี่ยน่าจะยังไม่เปิดนะครับ น่าจะต้องผู้การเวลหกสิบขึ้นไปนะถึงจะเปิด เนี่ยก็มาลงไอ้พวกเนี้ยลงพยายามลงให้ได้ทุกวันนะ เพราะมันได้เงินหลักๆคือมันได้เงินแล้วก็ทรัพยากรนะครับ แล้วก็เข้าไปกดเล่นโหมด hard สักโหมดหนึ่งผู้เล่นใหม่ถ้าแบบขี้เกียจขี้เกียจเลยนะ ไปหนึ่งหนึ่ง hard ก็ได้นะครับ เนี่ยเล่นมันรอบหนึ่งกด hard รอบหนึ่งมันก็จะได้ quest แล้วนะ แล้วก็ พี วี พี พี วี พี อันนี้ถ้าคนซีเรียสเรื่องเปอร์เซ็นต์ win rate ก็ยังไม่ต้องลงก็ได้ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ซีเรียสเรื่อง win rate นะ ผมอยากได้แต้มอยากได้ทรัพยากรมากกว่า แพ้ชนะเนี่ยผมกดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้แต้มไปแลกเรือนะ แต่ถ้าคนซีเรียสก็อย่าเพิ่งลงนะครับ รอทีมแข็งๆก่อนค่อยไปลงก็ได้นะ แล้วก็ไม่ผมไม่ผมจำไม่ได้นะว่าระบบผู้การแมวเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่เริ่มเลยไหมนะครับ แต่ถ้าเปิดตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย อ่ะเข้ามาใช่ไหม มันจะมีงี้ อ่ะ กดทำความสะอาดที่นอนให้น้อง ป้อนข้าวให้น้องนะครับ แล้วก็เล่นกับน้อง อ่ะ เนี่ย ถ้าระบบผู้การแมวเปิดแล้วก็พยายามทำอย่างนี้นะครับ ให้ได้ทุกวันนะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย มันจะสร้างฟรีนะ ไอ้ตรงเนี้ยคือแบบไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลยนะ กดกดสร้างไปเลยนะครับ วันละน่าจะวันละกล่องนะ ผมไม่ได้กดนานแล้วครับ ช่องช่องช่องแมวมันเต็ม อ่ะ อันนี้คือผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ มีเท่านี้ แต่ถ้าคุณแบบว่าเออ คุณเริ่มแบบว่าทีมคุณเริ่มแข็งพอ คุณก็ไปเล่น Operation Siren ครับ Operation Siren เนี่ย ถ้าคุณแบบขี้เกียจเลยนะ แบบว่าไม่รู้จะต่อยังไง ไม่รู้จะไปยังไงเนี่ย คุณพยายามทำ quest เปิดโลกให้มันเสร็จนะ แล้วก็คุณเห็นคำว่าข้างล่างนี่ไหม Daily Challenge เอ้ย Daily Mission อ่ะ คุณกดเข้าไปเว้ย คุณกดรับให้หมดนะครับ คุณกดรับมันให้หมด แล้วคุณก็ไปวิ่งตาม quest Daily ถ้าคุณขี้เกียจนะ วงเล็บถ้าคุณขี้เกียจนะครับ คุณก็แค่วิ่งตาม quest Daily พอ quest Daily เสร็จคุณก็ออกนะ เพราะว่าการมาวิ่งตาม quest Daily เนี่ยมันก็จะให้เหรียญที่เอา เอ้ยมันจะให้บัตรนะครับที่เอาไว้ตี ตัวบอส บอสประจำเดือนน่ะนะครับ แล้วมันก็จะได้เรือพวกลงพวกเรือเนี่ยไอ้พวก Meta Showdown เนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณมาตีพวกนี้คุณก็จะเก็บเรือพวกนี้ไปในตัวได้ด้วยนะอ่ะนะครับ หนึ่งวันของผู้เล่นใหม่นะ ประจำประจำเกม Azur Lane เนี่ยมันมีแค่นี้นะครับเอาจริงๆนะ ถ้าแบบว่าอยากแค่ดองคิ้วเฉยๆนะคุณเสียเวลาเล่น Azur Lane น่าจะประมาณแค่สี่นาทีอะนะต่อวันนะ คุณเข้ามากดคอมมิชชั่นนะหนึ่งกดกดรับของกดรับเงินกดรับน้ำมัน กดส่งคอมมิชชั่น กดเรียน skill นะครับอาอาจจะมีแวะไปกดแลบวิจัยบ้างแล้วก็ให้อาหารน้องๆสร้างเรือในตู้ light หนึ่งลำ พี วี พี สักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ เออไปบริจาคกิลนะลงไดอารี่นะครับลง hard แค่นี้ quest รายวันที่มันสำคัญสำคัญนะที่เป็นเป็น value สำคัญสำคัญมันได้ครบหมดแล้วนะครับ Operation Siren เนี่ยคิดว่าน่าจะ มันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะนะครับสำหรับ Dmind Azur Lane Rookie วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเป็นคลิปแบบว่า fun fact เล็กๆน้อยๆนะพอผู้เล่นใหม่ก็เริ่มมีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับหลังจากเอ่อ พี วี ครบรอบหกปีเนี่ยมาตกคนได้เยอะจริงๆนะครับคอนเทนต์น่าจะเป็นอะไรนะครับคลิปต่อไปจะเกี่ยวกับเกมไหนก็ขอให้เราติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ Destiny mind ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า